สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel อี พี นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการตั้งค่ากล่องหยอดเหรียญเครื่องอบผ้า Electrolux Ultimate Care สามร้อย ขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัม อันนี้คือกล่องหยอดเหรียญของเรานะครับ อันดับแรกก็ทำการไขกุญแจ แล้วก็หยิบถาดออกมาก็ค้างไว้ อันนี้คือแผงวงจรเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญของ ISAN Vending นะครับ ก็สังเกตที่ปุ่มกดฝั่งซ้ายมือจะมี สาม ปุ่ม ฝั่งขวามือจะมี สี่ ปุ่ม อันดับแรกก็คือให้เรากดปุ่มบนสุดนะครับ เป็นกดปุ่ม Reset เพื่อคืนค่า Default ของโรงงาน ให้กดแช่ไว้ครับ สังเกตที่หน้าจอ ขึ้น ดี เอฟ ปล่อยมือครับค่า default ที่มาจากโรงงานนะครับ ก็คือโชว์ ยี่สิบ ก็คือราคาเริ่มต้น แอดจะต้องการตั้งค่าเวลาตั้งค่าราคานะครับ ก็คือ สามสิบ บาท คือเป็นค่าเริ่มต้นของการอบผ้าหยอดเหรียญขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัม ให้ไปที่แถว สอง นะครับ ปุ่มที่ สาม Money ให้เรากด หนึ่ง ครั้งเพื่อเพิ่มค่า หนึ่ง บาท ให้ให้กดไปเรื่อยๆนะครับ ไปหยุดที่ สามสิบ ก็คือหยอดขั้นต่ำที่ สามสิบ บาท ก็จะบันทึกค่าลงไป ต่อไปให้กดปุ่มแรกแถว สอง นะครับ ก็คือปุ่มโหมดตัวนี้ กด หนึ่ง ครั้งจะเป็นเลข หนึ่ง ให้กดไปที่เลข สาม ก็คือโหมดการซักผ้า อ่า อบผ้านะครับ สำหรับเครื่องอบผ้า ก็คือตั้งเวลาแล้วก็หยอดเงินเพิ่มได้ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าเวลา แถวแรกปุ่มแรกนะครับ ปุ่ม time กดหนึ่งครั้งเป็นค่า default สามสิบ นะครับ ให้เรากดไปเรื่อยๆ เป็นหน่วยวินาทีนะครับ ตรงนี้ให้กดไปที่ ห้าสิบเก้า แล้วก็ปรับเป็น หนึ่ง นาทีแต่ตอนนี้ก็จะเราจะต้องตั้งค่าให้เป็น สี่สิบ นาทีนะครับ ถ้ากดแบบนี้ก็นานนะครับ ให้เรากดปุ่มเดิมนะครับ ก็คือกดปุ่ม time เวลา กดแช่ไว้ครับ ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ เมื่อเป็น ศูนย์ ศูนย์ แล้วปล่อยมือ แล้วก็กดปุ่ม time อีกครั้งหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ถึง ห้าสิบเก้า อันนี้หน่วยเป็นวินาทีนะครับ สังเกตหลังจุดที่กำลังพริบอยู่ กระพริบก็คือหน่วยเป็นวินาที ห้าสิบเก้า กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นหน่วยเป็นหนึ่งนาที อันนี้คือหนึ่งนาที เราต้องการตั้งค่าที่ สี่สิบ นาที ก็คือกดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือหน่วยเป็นนาทีแล้ว สี่สิบ ก็ปล่อยมือ อันนี้ก็คือความหมายก็คือเราตั้งค่าขั้นต่ำที่ สามสิบ บาท เมื่อหยอดไปแล้ว ก็จะทำงานที่ สี่สิบ นาที เดี๋ยวเราจะทดสอบการทำงานกันครับ เราก็เก็บชุดแผงวงจรนะครับ ก็ยก ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็เอาฟันของเขานะครับ สวมเข้าไปด้านบน หมุนขวามือเพื่อล็อก อันนี้ก็คือล็อกเรียบร้อยแล้ว เราจะทดสอบการทำงาน หยอดขั้นต่ำ สามสิบ บาท เมื่อครบค่าขั้นต่ำแล้ว เครื่องอบก็จะทำงาน สังเกตที่กล่องหยอดเหรียญนะครับ ก็จะโชว์เวลา สี่สิบ นาที คือค่าที่เราตั้งค่าไว้ก็จะลดลง สามสิบเก้า นาที ลดไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นศูนย์ เมื่อหมดเวลาเป็นศูนย์ ก็จะขึ้นขึ้นข้อความที่กล่องหยอดเหรียญว่า off แล้วก็สั่งงานให้กับเครื่องอบผ้าดับ ก็คือ power off เครื่องดับการทำงานก็สิ้นสุดการอบผ้านะครับ แอดคิดว่าความสามารถของเครื่องอบรุ่นนี้นะครับ มีขนาดกำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งมีวัตต์สูงพอสมควร ก็จะทำงานที่ สิบ บาทประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ ก็คือตั้งค่าไว้ที่ สิบ บาท รองรับการทำงานอบผ้าที่ สิบสาม นาที ก็เท่ากับว่าถ้าหยอด สามสิบ บาทก็ประมาณ สี่สิบ นาที สังเกตสวิตช์ประตูนะครับ ลองทดสอบลองเปิดประตูครับ เครื่องอบผ้าก็จะหยุดการทำงาน พร้อมกับกล่องหยอดเหรียญก็จะโชว์คำว่า door open ก็คือเปิดประตูอยู่ กรณีลูกค้าลืมปิดประตูหรือเปิดประตูค้างไว้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเช็คผ้าได้ว่าแห้งหรือยัง อันนี้คือเราติดตั้งสวิตช์ประตูเพิ่มเติมนะครับ จะโชว์คำว่า door open ปิดประตูครับเพื่อทำงานอบอบต่อ อันนี้เครื่องก็อบต่อแล้ว ที่กล่องหยอดเหรียญก็จะนับถอยหลัง รอเป็นศูนย์แล้วก็ off ก็เครื่องก็จะดับ แล้วเราลองทดสอบการหยอดเงินเพิ่มนะครับ สังเกตตอนนี้เวลา สามสิบแปด นาที ถ้าหยอดเพิ่มก็จะบวกเข้าไปอีก สิบสาม นาที พร้อมโชว์เงิน สี่สิบ บาท ก็เวลาที่นับเพิ่มก็คือ ห้าสิบสอง นาที ก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็นศูนย์ก็จะ off กรณีที่อบผ้ายังไม่แห้งสนิทลูกค้าสามารถหยอดเงินเพิ่มได้ตลอดเวลา อันนี้คือเป็นการตั้งค่ากล่องอบผ้าหยอดเหรียญ สมมติว่าเราต้องการยกเลิกการทำงานเครื่องทำอย่างไร ก็กดปุ่มโหมดนะครับ แถวสองตัวแรกกดหนึ่งครั้งครับ รอสักครู่ กล่องหยอดเหรียญโชว์เวลา ศูนย์ศูนย์ แล้วกับ off นะครับ แล้วก็จะวิ่งรับค่า สามสิบ บาทสำรองรับการอบต่อไป เครื่องก็หยุดการทำงานแล้วนะครับ หยุดการทำงานแล้วนะครับ อันนี้ก็คือไม่ทำงานแล้ว เพียงเท่านี้เราสามารถตั้งค่ากล่องหยอดเหรียญสำหรับเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญ Electrolux Ultimate Care สามร้อย ขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัม สนใจผลิตภัณฑ์กล่องหยอดเหรียญ คิว อาร์ Code หรือจะเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ Line ไอ ดี ISAN Vending เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราแล้วกดสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ